เอ้ย แบงค์
ไฟดับ ไม่เป็นไร
นี่ไฟดับจริงเหรอ
ไฟดับจริงเหรอ
ไฟดับจริง
คุณนึกว่าดับไฟตอนแรก
จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ
สวัสดีค่ะ
DOitAll จะทำทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะกับ Discord Party Content เย
เย้
ตอนนี้นะคะเราก็ ดำเนินมาถึงการแข่งขันของคู่ที่ 4 แต่ว่าคู่ก็ไม่ใช่เพราะตอนนี้มาเป็นคี่
เหม็นเลยตอนนี้
มันมี3คนไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี เอาเป็นว่า สำหรับการแข่งขันในแมตช์นี้นะคะ ขอยินดีต้อนรับพี่บุ๊กมินมินและแบงค์ค่ะ เย
เย้
้ วันนี้ก็ขอบคุณทั้ง3คนนะคะ ที่มาร่วมคอนเทนต์กับเอมในวันนี้เนาะซึ่งตอนนี้ทั้ง3คนก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะต้องเจออะไรบ้างเอาเป็นว่าเอมขออนุญาตบอกชื่อเกมในวันนี้ที่ทั้ง3คนจะต้องมาเล่นก่อนละกันนะคะ ซึ่งชื่อเกมในวันนี้ก็คือชื่อว่า ถามไม่ตรงคำตอบครับผมเย้
ประมวลผลแป๊บ
เริ่มงงแล้ว ประมวลผล
ถามไม่
ถามไม่ตรงคำตอบ
อ่ะโอเคอ่ะ
แค่ชื่อเกมก็เห็นความพินาศแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่แน่ใจว่ายังพอจะแบบเดาๆออกกันไหมว่าเฮ้ยเกมมันจะมาในแนวรูปแบบไหนนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ทั้ง3คนได้โพยส่วนตัวเนาะที่เอ็มส่งให้แล้วเรียบร้อย
อือหือ อือหือ
นะคะ ซึ่งโพยของพี่บุ๊ก กับโพยของมินมินและแบงค์
อืม
จะไม่เหมือนกัน ซึ่งมันไม่เหมือนกันยังไง นั่นก็คือพี่บุ๊ก จะเป็นฝ่ายถาม และ มินมินกับแบงค์จะต้องเป็นฝ่ายตอบ พอจะเดา ลักษณะเกมออกไหม
อืม
อืมยังไม่เต็มร้อย
จริงป่ะ
จริง
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามา
คือพอ เข้าใจที่เบนบอกว่าถามไม่ตรงคำตอบแต่อาจจะแบบงงงวิธีเล่นอยู่
โอเคได้
อืม
งั้นเดี๋ยวเอ็มอธิบายไปพร้อมๆกันจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันเนาะ ก็คือตอนนี้เราเป็นการเล่นเกมแบบออนไลน์ถูกไหม เราจะแบบเอ้ยไม่ได้เจอหน้ากันอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือเกมนี้มันจะมีกลไก นิดนึงค่ะ ก็คือทั้ง3คนเลยนะ จะต้องเบาเสียงซึ่งกันและกัน พี่บุ๊กจะต้องเบาเสียงมินมินกับแบงค์ แบงค์จะต้องเบา
เบาเบาหรือมิ้ว
มิวไปเลย เบาจนสุด
อ่าฮะ
เบาจน
อือหือ
มิ้วไปเลย
สุดเลย มิวไปเลยมิวไปเลยก็คือ
โอเค
โอ้
พี่บุ๊ก mute เสียงมินมินกับแบงค์
อืมอือหือ
มินมิน mute เสียงพี่บุ๊กกับแบงค์แล้วแบงค์ก็ mute เสียง
อือหือ
เอมไปด้วย
พี่บุ๊กกับมินมินไม่ mute เอมดิ mute เอมจะเล่นยังไงวะคือลักษณะของเกมนะคะคือทั้ง3คนจะไม่ได้ยินเสียงซึ่งกันและกันเลยแต่
โอเค
โอ้โห
อืม
ทั้ง3คนจะได้ยินเสียงเอมและเอมก็จะได้ยินเสียงของทั้ง3คน
อือหือ
อืม
นะคะ
อ่า
โอเคนะ
อ่า
พอ
ปิดปิดเลยไหม
ยังใจเย็นๆใจเย็นนะพวก นี้ใจร้อนจัง
อืมรีบรีบรีบ
โอเค
นี่
เพื่ออะไรเพื่อจะไม่ให้
อืม
มินมินกับแบงค์ได้ยินว่าพี่บุ๊กถามอะไร และเพื่อไม่ให้
อือหือ
พี่บุ๊กได้ยินว่ามินมินกับแบงค์ตอบอะไร นั่นหมายถึงว่าคำถามที่พี่บุ๊กถามมา มินมินกับแบงค์อาจจะเอาอะไรมาตอบแม่งก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
get ไหมพอ get ไหมพอ get เกมไหม
อืม
กูเห็นความพินาศแล้ว
<laughs> เพราะฉะนั้นในการเล่นเกมครั้งนี้ค่ะแมสคืออุปกรณ์ที่สำคัญเพราะฉะนั้นในระหว่างการเล่นเกมอะค่ะทั้ง3คนจะต้องใส่แมสเพื่อ
อืม อือหือ
safe ในการอ่านปากซึ่งกันและกัน
เราไม่มีแมสกันเราก็ต้องจบคลิปวันนี้เลยครับสวัสดีครับ
<laughs>
เอาไม่ได้เหรอ
ได้เหรอวะ
นี่ ไม่ได้เหรอ
ดีนะเมื่อกี้กินพารามา2 เม็ดอะนั่นก็คือเอ็มจะเป็น mod คอย run เกมให้กับทุกคนอุ๊ย
อะไร
นี่ไฟมา
ไปมา
เหมือนแบบแสงสว่างเดี๋ยวเอ็มจะไปเติมเอฟเฟกต์ให้นะ
เลลูยา
ตัวเกมจะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วเอ็มจะเป็น mod คอยดำเนินเกมให้ นั่นหมายถึงว่าเวลาที่เอ็มจะเป็นคนให้สัญญาณ เช่น เอ็มจะบอกพี่บุ๊กว่า พี่บุ๊กถามคำถามข้อที่1ค่ะ อย่างเงี้ย มินมินพี่บุ๊กก็จะถาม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 มา พอพี่บุ๊กถามจบใช่ไหมเอ็มก็จะบอกมินมินตอบคำถามข้อที่1พอมินมินตอบจบเอ็มก็จะบอกว่าแบงค์ตอบคำถามข้อที่1จะเป็นอย่างนี้ run ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
อืม
ตอนนี้เอ็มจะให้เวลาทั้ง3คนนะคะ random หมายเลข1ถึง15ลงในโพยของตัวเอง ก็คือเราอยากได้ข้อไหนเป็นข้อ1เราอยากได้ข้อไหนเป็นข้อ2ข้อไหนเป็นข้อ3ก็คือ random ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเรียงตามโพยที่เอ็มส่งให้ ก็คือเติมหมายเลขไว้ข้างหลังได้เลยว่าจะเรียงแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ขอเวลางั้นต้องขอเวลาแป๊บ
ได้ให้เวลาเต็มที่เลย
เปลี่ยน
อ่ามีคำถาม
ว่า
ถ้า ระหว่างที่ถามคำถามเนี่ยคือให้เรา ใช้ท่าทางด้วยป่ะหรือว่าไม่
ไม่ค่ะ ใช้ถามอย่างเดียว ถามแบบ
คือห้ามแบบใบแบบใช้ท่าใช้
ใช่ ห้ามทุกอย่างใช่
ไม่ได้เลยใช่ไหม โอเค
เขียนไปเขียนมาเริ่มงงว่าเขียนเลขอะไรไปบ้างแล้ววะ
อืม อ่ะเสร็จละ
เสร็จแล้ว
เรียงไว้แล้ว
โอเคนะ เริ่มด้วยการใส่แมสค่ะ ใส่แมสทั้ง3คนเลยเนาะ เบาเสียงซึ่งกันและกันได้เลยค่ะ
อ้าวเบาเสียงเอมไปด้วย
เบาเสียงเองแล้วจะเล่นยังไงวะวันนี้จะจบไหม
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะเราทำ
ว่าเอ็ม
ในโทรศัพท์แล้วมันไอ้นี่เนอะ
เสียงสามคนตีกันมั่วแน่นอน
ใช่
ใช่ไหม
มัน
ตอนนี้เสียงทุกคนตีกันมั่วหมดเลย
มั่วสิ
ว่าแหละ
มั่วสิเพราะทุกคนไม่มีใครได้ยินเนี่ยเราได้ยินแต่กับเอมไงทุกคนก็จะตีเสียงกัน
โอเค
โอเคอ่ะ
พร้อม
โอเค ทุกคนอยู่ในความสงบนะคะ ตอนนี้ เอ็มจะขออนุญาต test เสียงก่อนเนาะว่า ทั้งหมดแบบไม่ได้ยินกันซึ่งกันและกันแล้วจริงๆหรือเปล่านะเอ็มขอเริ่มจากพี่บุ๊กแล้วกันนะคะพี่บุ๊กพูดถึงมินมินหนึ่งประโยคค่ะ
มินมินใส่แว่นใส่แมสใส่เสื้อ background เป็นรูป Discord
มินมินได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
โอเคอ่ะ พี่บุ๊กพูดถึงแบงค์หนึ่งประโยค
แบงค์ใส่แว่นใส่เสื้อใส่แมสแมสหมอด้วย
แบงค์ได้ยินไหม
เออไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินโอเคมินมินพูดถึงพี่บุ๊กหนึ่งประโยค
พี่บุ๊ก ต้องยกเลิกสัมพันธ์ทำไมติดกับเอมได้แล้วพี่บุ๊ก
พี่บุ๊กได้ยินไหม
ทำไมยาวจัง ไม่ได้ยิน
พี่บุ๊กได้ ไม่ได้ยินนะโอเคมินมินพูดถึงแบงค์หนึ่งประโยคครับ
เอาไอดีฆาตกรมาให้เราหน่อยดิ
แบงค์ได้ยินไหม
เราไม่ได้เป็นอิมพอร์ตเลย
ว่าจังหวะนี้เผาได้เผากันยับบอกเลย
แบงค์ไม่ได้ยินโอเคอ่ะต่อมาแบงค์บ้างแบงค์พูดถึงพี่บุ๊กหน่อย
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น LL กันเลยฮะ เออเนอะอ่ะก็
โอเคพี่บุ๊กได้ยินไหม
หึ
ไม่ได้ยินอ่ะแบงค์พูดถึงมินมินหน่อยครับ
เดี๋ยว ถ้ามีโอกาส ไปไล่ปาดเองกันต่อด้วยกันเนอะแฮ่
มินมินได้ยินไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนแล้วกันว่าสำหรับแก๊งนี้นะคะหมวดที่ทั้ง3คนจะได้มาเล่นก็คือหมวดของสถานที่ นะคะซึ่งแต่ละแมตช์เนี่ยหมวดแต่ละคนก็จะต่างกันออกไปเนาะส
อืม
อืม
ำหรับแก๊งนี้ก็คือได้ในหมวดของสถานที่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมกัน
อืม
ทำไมอยู่ดีๆตู้มันเปิดวะ
เออ
เปล่าเราขยับตู้
อืม
สตันเอ็มสตันไปเลย <laughs> เมื่อทั้ง3คนพร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะคะเอมจะขออนุญาตเริ่มเกมถามไม่ตรงคำตอบสำหรับแมตช์4ณบัดนี้เลยค่ะ
เย
โกโก้
้
โอเคพี่บุ๊คค่ะถามคำถามข้อที่1มาเลย
ข้อที่หนึ่ง ร่างทรงเป็นหนังที่ไทยสร้างร่วมกับประเทศใด
มินมินตอบคำถามข้อที่1จ้ะ
ญี่ปุ่น
แบงค์ตอบคำถามข้อที่1
รัฐสภาฮะ
แล้วก็คือเอมก็คือขำอยู่คนเดียว
ไอ้แบงค์นี่คือตัวพีคจริงๆ พี่บุ๊คถามคำถามข้อที่2ค่ะ
ข้อที่สอง สถานที่ที่ต้องไปเมื่อต้องการซื้อวัตถุดิบทำอาหาร
เกาหลี
โรงเรียนจ้า
มีเหตุผล ก่อน
เอมอย่าขำเอมอย่าขำเอมดิเอมเป็นคนรู้เอมอย่ามาขำเอง
ข้อสามสถานที่ที่ต้องไปเวลาปวดฉี่
วัด
ไปทำไมว่าถ้ำหลวง
มีคนติดบัฟไปแล้วหนึ่ง
พี่บุ๊กถามคำถามข้อที่ 4 ค่ะ
สถานที่ที่เราไปส่งพัสดุ
ตลาด
มันต้องสงบสงบอย่างห้องสมุดนะนะ
ข้อห้าแก๊งหมูป่าหลงอยู่ที่ไหนกันนะ
ห้องน้
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
ข้อหกสถานที่ที่คนไปทำบุญและเวียนเทียน
ำยังต้อง รัฐสภา
ช่วงนี้อยากเข้าห้องน้ำอะท้องเสีย
เดี๋ยวนะ คู่นี้มันจะพีคขนาดนี้เลยเหรอวะ มันได้เหรอ
ข้อเจ็ดครับสถานที่ที่มักเป็นที่พักใจเวลาอกหัก
โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจร้ายทุกคน
เช่น These two students were punished because they did not pay attention to the class.
อยากไปญี่ปุ่น
ต่อไปข้อแปดโตเกียวเป็นเมืองหลวงของประเทศใดครับ
มินมินตอบคำถามข้อที่ 8 ครับ
รับนะไปรษณีย์มาแล้ว
แบงค์ตอบคำถามข้อที่ 8
อ๋อตลาดตลาดตลาด
ข้อที่เก้าสถานที่ที่ต้องไปหาเอมไม่ใช่เป็นสถานที่ที่ต้องไปเวลาเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ
ความสนุกหลายคนต้องไปผับ
คนธรรมะธัมโมอย่างเราต้องไปวัดสิครับ
มีคนติดบั๊กอีกแล้วนะฮะ ข้อที่10หากโดนล้วงกระเป๋าจะต้องไปที่ไหน
บ้านเพื่อน
น้องเด็กพอจะมีสัก200ไหม
อยู่ใกล้ๆวัดก็เป็นสุสานนะเนาะ
ข้อนี้พีคแน่นอนสถานที่ฝังศพ
เอมน่าจะเบื่อที่สุดเลยอะการไปโรงพยาบาล
อยากกินเกาเหลาที่เกาหลีจัดไป
ไปไกลเนาะ
ข้อที่12ครับนายกรัฐมนตรีทำงานที่ไหน
ถ้ำหลวง ถ้ำหลวง
แบงค์ขอร้องขอร้องจริงๆแบงค์ตอบคำถามข้อที่ 12
อะไรอะไปรษณีย์อะ
ข้อที่13สถานที่ยืมคืนหนังสือครับ
สุสาน
ช่วงนี้อยากเข้าผับประตูตึ๊ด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 
14สถานที่ที่นักเรียนและคุณครูต้องไปนะฮะ
ห้องสมุด
สถานีตำรวจสถานีตำรวจ
พี่บุ๊กถามคำถามข้อสุดท้ายมาเลยค่ะ
ข้อสุดท้ายสถานที่ที่คนมักจะออกไปแฮงเอาท์ตอนกลางคืน
มินมินตอบคำถามข้อที่ 15 มา
สถานีตำรวจ
แบงค์ตอบคำถามข้อที่15มา
ไปให้สุดและหยุดที่บ้านเพื่อนจัดป้อย
โอเคค่ะ
เฮ้
โอเคค่ะทั้ง 3คน้
เสร็จแล ว
สามารถถอดแมสแล้วก็เพิ่มเสียงกันและกันได้เลยนะคะ เอาล่ะ เอ็มว่าเอ็มเจอ Match of the Match ละ
Match of the Match
อะไรครับนี่
ว่า เจอแล้ว ยังคิดแบบสงสารพี่บุ๊กจังเลยว่าคิดถูกป่าวะที่เอาพี่บุ๊กมาไว้กับแบงค์เนี่ย
โอ้โห
โอเคตอนนี้ทั้ง3คนได้ยินเสียงซึ่งกันและกันหรือยังคะ
ได้ยินครับ
ได้ยินแล้ว
โอเค
ปลดล็อกแล้วครับเรียบร้อย
งั้นเอ็มจะมาเริ่มเฉลย ไปด้วยกันแล้วกันนะคะเพราะเอ็มก็จะไม่ยอมขำติดบั๊กอยู่คนเดียวนะคะเอ็มก็อยากจะให้พี่บุ๊กรู้ว่าคำถามที่แต่ละคำถามพี่บุ๊กถามมาเนี่ยไอ้สองคนเนี้ยมันตอบอะไรกันนะคะ
<laughs>
แต่มันมีข้อที่เอ็มแบบหวังไว้เว้ยแล้วแบงค์ไม่ทำให้เอ็มผิดหวังจริงๆ เดี๋ยวเอ็มจะให้เวลาเฉลยเนาะเอ็มก็จะให้พี่บุ๊กถามคำถามมานะคะแล้วมีบินก็ตอบแล้วก็แบงค์ก็ตอบตามไปโอเคไหมอ่ะโอเค
อ๋อ
อืม
ไล่ๆมาเนอะ
ไล่มาเรื่อยๆโอเคนะอ่ะพี่บุ๊กคำถามข้อแรก
เอาโอเคโอเค ได้ได้
พี่บุ๊กถามว่าอะไรนะคะ
เราถามว่าร่างทรงเป็นหนังที่ไทยสร้างร่วมกับประเทศใด
ญี่ปุ่น
มันผิดเว้ย
ญี่ปุ่นหนึ่ง
ญี่ปุ่น
อ่ะแบงค์ตอบอะไรอ่ะแบงค์
ทำไม ทำไมข้อแรกเราตอบรัฐสภา <laughs> What the fuck
เนี่ยคนนี้เขายังตอบเป็นแบบว่าเป็นประเทศเว้ยคนนี้ก็คือแบบ
มันก็ไม่รู้ไงก็มันรันเลขกันมั่วไง
ไม่เกี่ยวเลย
มันรันเลขมั่วไว้
เป็นรัฐสภาครับอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยของมินมินก็ใกล้เคียงใกล้เคียงแบบญี่ปุ่นเกาหลีอยู่
อ่ะ
มิน
ใกล้ๆกัน
เฉียดแบบเฉียดนิดๆเฉียดนิดๆเนาะแบบมินมินเฮ้ยแบบมา
มินยังได้อยู่ไง
นิดนิด
ถูกทางว่ะแต่แม่งผิดว่ะ
อืม
อ่ะพี่บุ๊คข้อ2พี่บุ๊คถามว่า
ข้อสองถามว่าสถานที่ที่ต้องไปเมื่อต้องการซื้อวัตถุดิบทำอาหาร
เอาตอบเกาหลี
เออก็ได้อยู่
ได้ทำไมจะไม่ได้ซื้อได้
โอตาดาโอตารา ที่ปูตา
แบงค์ตอบว่า
ไปซื้อวัตถุดิบที่โรงเรียนครับ เข้าโรงอาหารเข้าโรงอาหาร
เฮ้ย โรงเรียนก็มีใช่ไหมเออโรงเรียนก็มีของซื้อ
โรงอาหาร โรงเรียนก็มีที่โรงอาหารไง
เวลาเราเรียนวิชา
เออ
ม
โภชนาเนี่ย
ี
ของอะไรไม่มีต้องวิ่งไปร้านกับข้าว
ค่ ค่ากรรมค่ากรรม
กรรมโภชนาวิ่งไปซื้อซื้อข้าวซื้อน้ำปลาซื้อหมูจากร้าน
ทำไมระดับความแถมันเพิ่มขึ้นทุกคู่วะ
จริงๆจริงๆวัตถุดิบทำอาหารเนี่ยถ้าแบบเอาเด็กนักเรียนมาทำก็ได้
อ่ะทุกคนคะไปเราไปข้อต่อไปกันดีกว่านะคะ
<laughs>
0 0 0 0 0โอเคอ่ะเราไปข้อต่อไปกันดีกว่านะคะนะต่อเลยเนาะ
ต่อไป
ต่อไปข้อ 3
ข้อสาม
สถานที่ที่ต้องไปเวลาปวดฉี่
วัดวัดวัดใช่ไหมวัดวัดก็มีห้องน้ำ
<laughs>
หาอะไรไม่เจอเข้าวัดก่อนเลยใช่ไหม
โอเค โอเค
วัดมีห้องน้ำเออ
ฟังแบงค์ก่อนแบงค์ตอบว่า
ไปถ้ำหลวงครับจัดไป
เอ้ยได้ได้ได้ แต่อันนั้นอาจจะต้องยกมือไหว้สักนิดนึง
รู้แล้วทำไมข้อนี้เอ็มปัก
เออไปนอกสถานที่ว่ะ
เออแบง
เขาไม่เขาไม่ค่อยชอบแบบว่ามิดชิดเขาชอบแบบธรรมชาติกลับคืนสู่ธรรมชาติ
อืม ใช่ใช่
Grand Opening พี่บุ๊คข้อ4ค่ะ
ข้อสี่สถานที่ที่เราไปส่งพัสดุครับ
โอ้ยตลาดเห็นไหมเราต้องไปส่งของใช่ไหมเออมีคนสั่งของก็เลยต้องไปที่ตลาด
อ๋อ
แล้วแบงค์
โอเค
ฟังแบงค์
ไปส่ง ไปส่งไปส่งไปส่งหนังสือที่ห้องสมุดห้องสมุด
เออ
พัสดุพัสดุ
ใช่ไหมส่งวัสดุเออ
สะดุ อ่า
0 0 0 0 0 0เอาเป็นว่าหาเหตุผลมารองรับได้ค่ะแต่ให้พอประมาณนิดนึงนะคะโอเค
เงียบหน่อย ฮะ
ข้อห้าครับอันเมื่อกี้เลยแก๊งหมูป่าหลงอยู่ที่ไหน
ลงในห้องน้
แบงค์ตอบว่า
หลงที่โรงพยาบาล
โอ้โห แต่ละอัน
เห็นอนาคตยัง
ไม่รู้จะแถไปทางไหนเลย
เริ่มเห็นอนาคตยังเอ็มว่าถ้าแบบพี่บุ๊คพยายามจะแถให้สองคนนี้พี่บุ๊คจะเหนื่อยแทนเอ็มนะ ข้อไหนแล้วนะข้อข้อ6 ข้อ6ข้อ6อ่ะพี่บุ๊คถามข้อ6ค่ะ
ข้อหก สถานที่ที่คนไปทำบุญและเวียนเทียน
ำเราจะ แต่รัฐสภาเนี่ย
<laughs>
มินมินไปทำบุญที่รัฐสภา
มันเป็นจุดที่
แล้วแบงค์ตอบว่าอะไรนะคะ
อ๋อพอดีจะเวียนในวัดแหละแต่พอดีปวดฉี่เลยต้องไปเวียนรอบห้องน้ำก่อน
เวียนห้องน้ำวัด
เนี่ยดูดิ แบงค์มันเกิดมาเพื่อเป็นตัวพีกอะ
ห้องน้ำวัดห้องน้ำวัด
มันพีกแบบไม่ได้ตั้งใจอะ อ่ะพี่บุ๊คข้อ7
ข้อเจ็ดสถานที่ที่มักเป็นที่พักใจเวลาอกหัก
โอ้โหโรงเรียนเลย ไปนั่งเฝ้าอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ได้
ใช่ไหมอกหักปุ๊บก็ต้องไปอยู่กับเพื่อนเงี้ย
ได้ได้ โอเคโอเค
แบงค์ตอบว่า
อ๋อไปย้อมใจไกลหน่อยญี่ปุ่นญี่ปุ่นไปหา
โอ้โ
เอาไอ้
สาวญี่ปุ่น
หคนรวยแหละ
คนรวยคนรวย
พี่บุ๊คข้อ8ค่ะ
ข้อแปดครับโตเกียวเป็นเมืองหลวงของประเทศใด ตอบประเทศตรงนั้น
ไปรษณี ย์
กูขมับเลยข้อนี้
ตอนนี้แถมไม่ถูกเลยทีเดียว
มินมิน มิน มินมินตอบว่าอะไรนะเป็นโตเกียว
ไปรษณีย์
เป็นเมืองหลวงไปรษณีย์
ไปรษณีย์
โตเกียวเป็นเมืองหลวงของไปรษณีย์
ไม่รู้จะแถมไปทางไหนเลยนี่
แล้วแบงค์อ่ะแบงค์เมืองหลวงของอะไรนะ
จบเลย จบเลย พอกันเลยตลาด พอกันเลย
เฮ้ย
พอกันเลย
ชื่อประเทศใหม่แหละ ข้อเก้าสถานที่ที่ต้องไปเวลาเจ็บป่วยไม่สบาย
ผับดีครับไปผับดีครับเอ
มินมินตอบ
<laughs>
อ
โอเคเลย
ผับเขาก็มีแอลกอฮอล์
แบงค์ อ่ะทุก
แอลกอฮอล์ช่วยเหลือ
คนฟังแบงค์แบงค์ตอบว่าสถานที่ที่ต้องไปเวลาไม่สบายแบงค์ตอบว่า
ไปนั่งสมาธิในวัดครับ
อ๋ออันนี้น่าจะเผา
โอ้
อันนี้น่าจะเผาแล้วไม่นั่งสมาธิอ่ะ
ไม่ โดนของไงพี่บุ๊กโดนของโดนของมาโดนของมาแบบ
อ๋อรอรอรอ อ๋อก็เลยเอา
พึ่งพระพึ่ง
ไปแบบ
หาที่วัด
พระราดน้ำมนต์หน่อยราดน้ำมนต์
ให้พาเอา ราดน้ำมนต์หน่อยนึกว่าเผาแล้วเจ็บป่วยไม่สบายก็ขึ้นเมนไปเลยจ้า
เออ
โอเคพี่บุ๊คข้อ10ค่ะ
หากโดนล้วงกระเป๋าจะต้องไปที่ไหน
ข้อไหนนะ
ข้อ10
อันนี้ข้อไหนนะ
ข้อสี่
ข้อ10
บ้านเพื่อนบ้านเพื่อนน้องไปขอตังค์เพื่อน เราต้องขอตังค์เพื่อนเพื่อนเพื่อนขอตังค์หน่อย
เด็กๆมีอยู่250
แล้วแบงค์ล่ะคะแบงค์ตอบว่าอะไรคะข้อ10
อยู่ใกล้ๆวัดเลยไปสุสานต่อไปสุสานต่อ
โอ้โห
ก็คือแบบว่าเมื่อกี้
ไปขุด ขุดเหรียญเหรอ
ไม่เมื่อกี้ป่วยเว้ยก็เลยแบบว่าต้องไปเผาใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ต้องไปวัดเออแบบว่าไปให้สบายใจขึ้นแต่พอสบายใจขึ้นปุ๊บโดนล้วงกระเป๋าไม่เอาแล้วกูตายดีกว่าลงสู่ศาลไปเลย
อ่า ไปวัด
เออ
จบจบ
ฝังกูให้ด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวนะข้อไหนเลยนะอ่ะข้อ11อ่ะพี่บุ๊คข้อ11
11 ข้อ11สถานที่ฝังศพ
โอ้ยโรงพยาบาลเนี่ยเต็มเลย
โหดจังวะ
จริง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 ถ้าแบบตามเหตุตามผลมันก็เป็นได้เนาะเออ
ก็ได้อยู่
แต่มันไม่ตรง
เต็มเลย
มันไม่ตรงกับโพยไงมินมินอันนี้ต้องเข้าใจเอ็มหน่อยนะ <laughs> แล้ว
เฮ้ยมันได้
แบงค์ตอบว่าแบงค์จะไปฝังศพที่ไหนนะ
ต่างไกลหน่อยไปเกาหลี กินเกาเหลาที่เกาหลีฮะ
โอ
นี่คนนี้เขาชอบไปต่างประเทศ
้ คนนี้เขารวยจังเลย
อกหัก
เออคนนี้เขารวย
เออ
อกหักไปญี่ปุ่นฝังศพไป
โอคาไปญี่ปุ่นฝัง
เออฝัง
เกาหลี
ศพไปเกาหลีเอีอ
ศพไปเกาหล
เออ
เออเลิศอ่ะ
คนรวยคนรวย
ข้อ12อ่ะพี่บุ๊คข้อ12มาค่ะ
นายกรัฐมนตรีทำงานที่ไหน
โอ้โหทำหลวง
เออ
แบงค์นายกทำงานที่ไหน
อ๋อไปรษณีย์เพราะว่าใช้อีเมลไม่เป็นตัว
โอ้ยหัวเราะจนเหนื่อยอ่ะพี่บุ๊คข้อ13ค่ะ
สถานที่ยืมคืนหนังสือครับ
โอ้ยสุสานน่ะมีเพียบเลยอะคัมภีร์
คัมภีร์
มีคัมภีร์เพียบเลยเนี่ยคือหนังสือคัมภีร์
ปราบผีละหนึ่ง
เออใช่ใช่
อ่ะ แล้วแบงค์ตอบว่า
เอาหนังสืออ๋อพกเข้าผับนะเข้าผับอ่านหนังสือเคยได้ยินเปล่า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านหนังสือร้านเรายังทำมาแล้วครับ
แสงไฟ แสงไฟมันพอให้อ่านเหรอวะ
บอกเลย
พี่บุ๊คข้อ14ค่ะ
สี่ สถานที่ที่นักเรียนและคุณครูต้องไป
โอ้ยห้องสมุด
เออก็ได้อยู่อันนี้เข้าเขา
เอออันนี้ได้ทำไมอันนี้จะไม่ได้เออ อันนี้มันต้องได้เอมทุกคนนะครูนักเรียนก็ต้องไปห้องสมุด
ออกครูกับนักเรียน
ยัง ไปไหน
จริงๆ
ครูกับนักเรียนไปสถานีตำรวจฮะเพราะว่าครูเขาทำคดีไม่ค่อยดีกับนักเรียนอะไรอย่างนี้
โอ้โห
เออ
ยังดีที่
เป็นเรื่อง เป็นเรื่องอื้อฉาว
ไม่มีใครตอบว่าผับข้อนี้นะ
<laughs>
มันนะมันเลยนะ
ไปตืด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 ข้อ 15
ตืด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  ข้อสุดท้ายสถานที่ที่คนมักออกไป hang out ตอนกลางคืน
โอ้โหสถานีตำรวจเลยเมาแล้วครับโดนจับแน่นอน
<laughs> ชอบ
แบงค์ตอบว่า
ไม่ต้องถึงผับหรอกไปบ้านเพื่อนก็พอเลย
อันได้อีกอันนี้ก็ยังได้
เออได้
เมาเหมือนกัน
อยู่
เห็นว่าเออไปบ้านเพื่อนก็เมา hang out
ทุกคนตบมือให้ตัวเองก่อนนะคะ
เย่
เอาเป็น
เย้ถูกทุกข้อ
ว่าเอ็มสรุปไอ้อย่างนี้ก็แล้วกันก็คือข้อที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยข้อนี้ก็ได้ข้อนี้ก็ได้เนี่ยจริงๆมันก็ได้แหละค่ะแต่ว่าแต่ละข้อมันมีคำตอบของมันอยู่แล้วไงทุกคนเข้าใจอารมณ์ไหม
เอ้ยเราต้องเป็นคนรุ่นใหม่ คำถามมันต้องไม่ มันต้องตอบได้หลายแบบ
ครีเอทีฟ
เราต้อง
ใช่ไหมเออเราอย่าไปยึดตีกรอบอยู่นั่น
เราต้องแหม
แบงค์กูขอร้องปิด
เราต้องมีอิสระในการตอบคำถาม
ตู้ได้ไหม
เราต้องมีอิสระทางความคิดเออเราอย่ามาตีกรอบว่าแบบต้องคิดแบบนี้เท่านั้นใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็เปิดอีก
คะแนนที่ทั้ง3คนทำไปได้
เห็นไหมคะแนนเต็ม
ไหนตกว่าไม่
ศูนย์
คะแนนเต็ม
0คะแนน เฮ้ยมันมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วว่ะเฮ้ยคือแบบ
นี่ขนาดช่วยกันตอบสองคนแล้วเนี่ย
การ พี่ออฟก็เสนอว่า ก็ให้ยึดคะแนนที่มากที่สุดสมมติมินมินตอบได้เยอะสุดก็ให้ยึดมินมินแบงค์ตอบได้เยอะสุดก็ยึดแบงค์แต่ประเด็นคือแม่งได้ศูนย์ทั้งคู่เนี่ย
ศูนย์ทั้งคู่
แล้วประเด็นคือไม่มีตอบซ้ำด้วยนะ
<laughs> ใช่
คือมันทำได้ยังไงวะคืออัตราความน่าจะเป็นมันคือ1ในเท่าไหร่อ่ะคือแบบ
<laughs>
get ไหมเอ็นถึงบอกว่าเนี่ยคือแบบ match of the match จริงๆอ่ะเอาเป็นว่าถึงแม้จะได้ศูนย์นะคะแต่ได้ใจเอง
พวกเรามีความสามารถพิเศษ
เก่งมาก happy มากๆเลย <laughs> แบบ ก็คือเอาเป็นว่าเอ็มบอกสำหรับแก๊งนี้แล้วกันก็คือแก๊งนี้อาจจะไม่ได้เข้าไปสู่รอบ final แต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะสำหรับแก๊งนี้คือประทับใจมากในความ peak อะไรหลายๆอย่างเอาเป็นว่าวันนี้ทั้ง3คนสนุกไหม <laughs> สนุกไหมกับการ
สนุก
ฮะสนุกเอ๊
เล่นเกมนี้
สุด
ะ
สุดจ้าด
เดี๋ยวเอ็มขออนุญาตสรุปคะแนนสำหรับแก๊งนี้แล้วกันนะคะสำหรับแก๊ง พี่บุ๊กแบงค์แล้วก็มินมินนะคะทำคะแนนไปได้ทั้งหมด0คะแนนนะคะ
นี่คะแนนเต็ม
ฟังสรุปดิ
แล้วก็เป็น Match of the Match รู้สึกว่าเป็นแมตช์ที่สุดยอดไปเลยจริงๆนะคะ ก็ดีใจที่ทุกคนทั้ง3คนนะคะ มาร่วมคอนเทนต์นี้กับเอมนะคะ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ต่อจากที่เราเล่นรวมกันหลายๆคนเนาะก็หวังว่าเราจะได้กลับมารวมตัวกันที่เป็น3คนแบบนี้อีกนะคะ ก็ไม่รู้จะมีโอกาสไหมที่3คนนี้จะได้มาเล่นเกมแล้วก็ co-op กัน <laughs> แบบนี้อีกไม่รู้ว่าเกมนี้เรียกว่า co-op หรือเปล่าเหมือนกันเอ็มเรียกไปเองแล้วแหละนะคะ
<laughs>
ก็เอาเป็นว่าวันนี้เอ็มก็ขออนุญาตขอบคุณพี่บุ๊กนะคะ ขอบคุณมินมินนะคะ แล้วก็ขอบคุณแบงค์มากนะคะ ที่มาร่วมคอนเทนต์ถามไม่ตรงคำตอบแมตช์ที่ 4 กับเอมนะคะ ในวันนี้เนาะแล้วเราก็หวังว่าจะได้เจอ3คนนี้อีกแน่นอน แน่นอนว่าจะต้องเจอ3คนนี้ในรอบของเดลกับพี่เน็กแน่นอนเพราะว่าเราจะไปร่วมกันเป็น mod เป็นสักขีพยานในคู่เดลกับพี่เน็กนะคะ ขอบคุณสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับคนดูทุกคนนะคะ แปะเพจยาน แปะไว้ตรงนี้แปะไว้ตรงนี้ ได้แหละอันนี้ตรงแล้วตรงแล้ว แปะเพจยานไว้ตรงนี้ก็ไปติดตามพวกเราได้นะคะ แปะไว้แปะไว้โอเค ก็ขอบคุณสำหรับคนดูทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่บุ๊คขอบคุณแบงค์ขอบคุณมินมินนะคะ แล้วก็
เย่
เรามารอลุ้นสำหรับคู่ต่อไปซึ่งเป็นคู่สุดท้ายนะคะ เป็นคู่เดียวกับพี่เน็กว่าเขาจะเจอหมวดอะไรกันและมันจะชิบหายวอดวายและบรรลัยกันขนาดไหนแล้วก็ไปรอลุ้นกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ บ๊ายบา
เย่
บ๊ายบาย
ย